สู้ไปเลย โอ้ยมีเตะด้วยอ่ะมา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 อ่าอ่า ทำไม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  ชอยเลเวล นี่เลือดสาดฟันหัวบอกขอลองไปต่อยคนหน่อยนะ เออ เออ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  การฟันดาบที่แบบ ทำไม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  ใจเย็นนะจ๊ะสู้มันไปปล่อยมันสู้มันไปโอ้ยมีเตะด้วยอ่ะมันเตะ อ๋อโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไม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 ฮะทำไมแรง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  โอ้ยแรงอ่ะ โอ้ No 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 โอ้โอ้ โอเค โอ้โอ้โอ้ อิ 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 โอ้โอ้โอ้แขนขาด ทำไมทำไม เอาของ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  นี่ มาทุบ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  ไม่ต้อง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 สวดไม่ต้องสวดไม่ต้องสวด โอ้ยขอฟังทางหน่อยขอทางทางหน่อยขออนุญาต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 ใส่หมวก โอ้ยมันวันนี้มาเตะด้วยเออ มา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 อ่าอ่าฮะ ฮะ ฮะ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  ฮะฮะฮะเอามาเอาเวอร์สู้กันอือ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  เออ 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 spacebar โอ้ spacebar คือเตะโอ้กูเจอแล้วเจอเตะแล้ว ตัว นี่แหละอันนี้ลำบาก ดูดูดูอยู่ฝั่งนู้นเลยดูอยู่ฝั่งนู้นเลย โอเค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 อีอีอีอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนโอเคโอเคโอเค อืออือ อือ อือนี่ก่อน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 โอเคเอาให้ชนะให้นี่ก่อนเอาให้ชนะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืออืออือ อืออือ อือ อือ ถอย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 ไว้วิ่งไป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 โอเคโอเคโอเคเตะ โอ้ยไม่ไหวว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ซับโร นี่คืออะไร เดี๋ยวเอาฟาดไฟอืม โอ้ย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 ตัวตัวเหี้ย มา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  เริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อยโอ้ โอ้ยคอนคอนอ่ะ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 เออคอนอ่ะคอนอ่ะ
For the love of God,
คอนอ่ะ
do I pray, let me go hence unharmed. Be not the cause of my
หุบปาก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 เอ้ย อืมโอ้ยดูดู มาดิมาดิโอ้ นี่นี่นี่ มาดิมาดิมาดิเตะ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 มัน
Let not thy hand be heavy upon me.
เตะเตะ เตะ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  เตะ
Thank God my plea.
เตะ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  เออเสียงเสียงมาจากตรงนี้ เตะไม่เตะวางขาเออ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  เออ เตะโอ้ใช้เคียวเลยเหรอโอ้ใช้เคียว ใช้เคียวเป็นอาวุธเลยเหรอฮะฮะฮะ
I stand belief.
โอ้ยังไม่ตายอีกอะ
No! Show me kindness on. For sure.
ปากสัก ที
Be not the cause.
ทีเออเออเออ โอ้ยโอ้ยไอ้นี่ตัวแรงนี่หว่า โอ้ย โอ้ โอ้ในนี่ยังสู้ไม่ได้อีก ไม่นะไม่เออ เออ โอ้โหขนาดนี้ยังสู้ไม่ได้เลย เยอะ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  เชเก เช เช เชเช เช